โอเค quest ขึ้นละ Thermo ฟิสิกแล้วก็ event ghost event โอเค
ฮัลโหล
มาแล้ว จะรังเกียจไหมถ้าผมว่าผมอัดคลิปแล้วลง YouTube
ได้ได้
โอเคขอบคุณ เอาอะไรไปแต่ละคน อย่างแรกเลยเฮียไฟฉายสัตว์ สว่างจ้าเลย
เอาฟ้างทำ YouTube ด้วยเหรอ
เฮ้ยมีมันมึง
คนติดตามเยอะปะ
เฮ้ยไม่เยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
ทำ stream เลยเดี๋ยวกู เล่นด้วยเนี่ย
เฮ้ยกูก็มี stream กู stream ทุกวันศุกร์
แล้วคนดูเยอะปะวะ
ไม่อ่ะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกกูอ่ะดูกันไม่กี่คนหรอก
ต้องทำเรื่อยๆพวกเนี้ยต้องทำเรื่อยๆ
เอ้ยไม่เป็นไรเอ้ยผมก็คิดอย่างนั้นแหละก็ทำไปเรื่อยๆตอนนั้นก็ นั่นแหละอยู่มาก็หลายปีนะอยู่มาหลายปีเลย เหมือนลุงอ่ะ
ไม่เอานะเดี๋ยวมีรถมารับนะไม่เอานะ
เฮ้ยกลัวไม่รถเอง
รถตำรวจอะดิ รถตำรวจไม่เท่าไหร่รถทหารมา
แม่งปิดเลย เฮ้ยไม่กูไม่เอา thermo มานะกูเอาอีเวนต์มา
โอเคเดี๋ยวหาให้
แชมป์ไปหาชั้นล่างนี่นะเดี๋ยวกูหาชั้นบนให้ เฮ้ยผีแม่งเปิดน้ำอ่ะผีเปิดน้ำ
เอ้ยเปิดน้ำอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูเอาอันนี้มาก่อนเอากล้องก่อน
เอากล้องมาเอากล้องมา เอาเอ้ยเดี๋ยว กูจับได้8 องศาตรงไหน อยู่ชั้นสองเนี่ย เนี่ยอยู่ชั้นสองเนี่ยประมาณ8 องศาอยู่ตรงไหน นี่ห้องนี้ห้องนี้
โอเคผีลงเมื่อกี้ผีขึ้นอยู่แป๊บนึง
ชั้นสองใช่ปะ
แป๊บนึงกำลังไป
โอเค
ผีดับไฟชั้นสอง มารับกูหน่อยดิอยู่ไหนวะ
โอ้ยเจ๋งเมื่อกี้กูขึ้นมาแม่งกูชี้ทางประตูแม่งองศาเดียวอ่ะ
ไหนห้องน้ำไหนห้องน้ำ
วาง thermo ไว้หน้าเนี่ยห้องเนี้ย
โอเคกำลังเดินไป
1 องศา freezing ปะวะเอาติดลบ2ติดลบ1 องศา
ติดลบ freezing นะ
มี freezing
เอ้ย freezing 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 อ้าวไอ้เคียนี่เล่นประตูไอ้เปล่าวะอ๋อหรือพี่ปิด
ไอ้ชี้อยู่ดีก็ผ่านหน้ากูไอ้สัตว์เอ้ย
เห็นไหม
เอ้ยถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปเนี่ยไม่อยู่เนี่ยไปแล้ว
เฮ้ยถ่าย
โทษโทษโทษมาไม่ทัน
ถ่ายน้ำแดงๆถ่ายน้ำแดง
ไอ้ถ่ายแล้วถ่ายน้ำแล้วถ่ายน้ำแล้ว
ฮัลโหล Are you here? Are you here? Get up outside. Hello? Are you here?
ใช่เขาล็อก
ถือกล้องค้างไว้เลยง่ายดี
Hello, fuck God and fuck you. Are you here? Get up outside.
ใครเจอกระดูกบ้าง
Show yourself.
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
Are you here? Are you here? เฮ้ยเจ๋ง ทุกคนเราอยู่ข้างนอกก่อนเดี๋ยวอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวจัดการให้
ได้เดี๋ยวคุณไป
ออกเลยออกเลยปิดประตูด้วย
ไอ้ฝ่าไปอ่ะกูวางรหัส
โอเค
Hello, are you here? Get up outside. Are you here? Show yourself. Are you here? Fuck God.
ฝ่าขึ้นชั้นบนมา
โอเคโอเค
ไม่มีว่ะ ไม่ตอบเลยว่ะเดี๋ยวต้องหรือไปแล้วแต่คนวะพวกมึงลองมาเรียนตัวอะไรดิ ไม่มีว่ะเดี๋ยวกูไปเอาของก่อน
ไม่ผมว่าไม่เกี่ยวนะ ถ้ามันอยู่คนเดียวก็ต้องโผล่มาได้ดิ
มันแล้วแต่คนจริงๆแล้วแต่คนจริง
เกมมันแล้วมันบางตัว
ใช่มาคนมาตัวแล้วแต่คน ลองไปดูลองไปดู กลัวผีไม่ต้องนะเว้ยเดี๋ยวแม่งโผล่หน้ามาใจหายหัวใจวายตาย
เออชิบหายแล้วงั้นก็ผมละคนหนึ่งอะแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ
โอเคโอเคโอเค แล้วก็ไปซะ
เฮ้ยไม่เป็นไรผมก็เจอมาแล้วนะ2 เกม3 เกมที่ผมเล่นมาผมก็เจออยู่ เดินล่านะ
กูว่ากระดูก
กระดูกอยู่ชั้นล่างเปล่าวะ
ชั้นล่าง เออน่าจะอยู่ชั้นล่างเพราะว่า มาพี่ป้าไปหากระดูกเลยเดี๋ยวกูจะไป หากระดูกแถวชั้นล่าง
กูต้องมาชั้นบนคนเดียวสินะ ปิดไฟชั้นล่างนี้เปลืองไฟไปเปิดชั้นบนแทนเปิด ชั้นล่างเลย
เฮ้ย ghost orb มี ghost orb มี ghost orb มี ghost orb
มีน้ำสกปรกก็หายแล้ว
เฮ้ยมี ghost orb มี ghost orb
Ghost orb ใช่ไหม Ghost orb โอเค Ghost orb โอเคมีสีเป็นตัวอะไรได้มั่งอ่ะ
มี ghost orb
เฮ้ย
ดูฮะ
ผ่านอะไรเฮียยิงกูไป
ถ้ามี EMF ก็คือ Phantom
เชี่ย
Spirit Box เป็น Mate
เอ้ยไม่ไอ้เมื่อกี้ตอนลงมาคือยังงงอยู่เลย
ถ้าเป็น Ghost Writing ก็ Yurei อะ
คือผมไม่ได้อะไรนะไม่ได้อยู่กับคนเดียวหรืออะไรแต่ทำไมแบบไอ้นี่ค่าสมองมันลดอะ
แชมป์มันตอบ Spirit Box ปะ ตอนนี้เหลือ Ghost Writing กับ เอาตอบใช่ไหม งั้นก็เป็น Mate แล้วแหละ เป็น Mate จัดไป เนี่ย กูเอาไปวางไว้ในห้องแล้ว ไปถ่ายรูปผี
ไอ้กดออฟอยู่ไหนวะเฮีย
เวทน้ำสกปรกทำแล้วนะมากูพร้อมละ
ตามมาผีหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่กระดูก
ค่าสติหรือคนละเท่าไหร่อ่ะ
เออ 80พี่65แต่จริง80
ไปเพื่อนกันหมดเพื่อนกันหมดเพื่อนกันหมด For yourself.
ไฮ
For yourself. Fuck you. Fuck shit. Fuck you. Fuck shit. God no. Fuck you shit. Hello? For yourself. Are you here?
ไม่
รู้จักเป้าจิมต้นอะผีรู้จักเป้า
ตอนนี้มันครบแล้วไงป้าตอนนี้มันครบ
เอ้ยมีอะไรนะมีอะไรนะ
ครบแล้วผีตอบเมด
ไอช่องสามมาช่องซ้ายอะ
มีตอบเมทไปเลยตอบเมท
โอเค
เลย มี freezing มี spirit box มี ghost orb
กระดูกอะ
ตอบเมทไปเลย ก็นั่นแหละตอบเมท
เฮ้ยฟ้า
อ่ะ
มาคุยผีหน่อยดิ เดี๋ยวถ่ายรูปให้อยู่ข้างหลังน่ะ
อะไรนะ ทำอะไรเอ้ยทำอะไรนะพี่
ผีไม่หันสักทีอ่ะเราไปดูข้างบนเผื่อเจอกระดูกเดี๋ยวไปดูให้ โอเคโอเคโอเค ไปเดี๋ยวผีอย่างเดียวจะถ่ายรูปปะล่ะเดี๋ยวจะกลับเลยผีออกยากเหมือนกัน เคไอ้ดำไอ้ดำด่าเลย
ไอ้เชี่ยเจ๋งเปิดรถแห่มันดิเฮีย เปิดไฟย่อยมันฟังดิเฮีย
ฮัลโหล โทเซล Are you here? Fuck you shit. แม่ fuck you Fuck shit.
นี่ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงสนุกไอ้สัสอ้าว
แหล แหล โอเคเดี๋ยวกูเปิดเอง
เดี๋ยวอันนั้นปิด เออทำไมไฟดับวะมันยังเปิดอยู่เลย
ก็เปิดแล้วเนี่ย เฮ้ย ไป
ไหนว่าโถงทางเดิน
ทำไฟหน่อยดิ
ไอ้โถงทางเดินตรงนี้อยู่ไหนวะ
Hello Are you here?
Behind
Fuck you. Hello Fuck you. คุยทอก มากดนูบ fuck you Fuck you Fuck shit กดนูบคุยทอกดอกทอง Hello
เปิดไว้อะไรเหี้ยทำไรอ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ใครลั่นแฟลชวะ
มึงจะหายโกรธกูทำไม กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านละรอผีตัวอื่นกลับบ้านกลับบ้านดีกว่า
อีนี่มันยิง
ไม่มันเลยอ่ะ เฮ้ยมันอีเมลอ่ะ โหล fuck you
อ่า
fuck you
เอ้ยเอ้ย
ฮัลโหล
มึงมันเจ้านี่วะ กูเป็นบาลาซี่นะมึงกลัวเปล่ากูถ่ายแม่งหมดเฟรมเลย
จักไอ้ดำเปล่าไอ้ดำรู้จักไอ้ดำเปล่า เฮ้ยเอารู้จักไอ้ดำเปล่าเฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยรู้จักไอ้ดำเปล่าเฮ้ยไอ้เหี้ยผีดำเปล่าวะ
Fuck you go
ไอ้เหี้ยผีคานผีคาน
Fuck shit
เออรู้จักไอ้ดำเปล่าเฮ้ย
ชี้ไม่ทัน
ถ่าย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  โอ้ยเฮ้ยผีมันไปแล้วไอ้เหี้ย
Fuck you fuck you กดนูบ
รอถ่ายผีแม่งเลยดีกว่า รอหน้า
พอวิ่งกิ้งก็มาวะไอ้เหี้ย
And Viking Viking
เดี๋ยวนี้จะรอยันผีแล้วนะ
Show yourself. Are you here? Are you here? Show yourself. เฮ้ย ก็มาดิครับ Show yourself. Are you here? Keep at my side. Fuck you God. กลับละ
ไอ้เหี้ย
กูงอน
ออกไปดิสัตว์เฮ้ยไปไหนเนี่ย
เมื่อกี้รอกดอยู่แต่กดผิดเลยกดคลิกซ้าย
เฮ้ยไปไหนกันไหน
อ้าวพี่คนนั้นเขาหน้าจุ่มมุมมาละ ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ฮัลโหล พี่แชมป์ หน้าจุ่มมาแล้วเลย
เข้ามา
เฮ้ยอยู่ดีก็ตอบเอง
เฮ้ยแค่สปีดบล็อกมันตอบเอง ออกมาดิเฮ้ย show yourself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  hello show yourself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 
เชี่ยเดี๋ยวกูวิ่งอะพูดเลย
show yourself
โอ้ยกลับเถอะเบื่ออ้าวอ้าวอ้าว
มาแล้วเหี้ยมันมาแล้ว เฮ้ยออกมาดิเฮ้ยเฮ้ย hello motherfucker hello อารอนไม่รู้มาสิ โอ้ my god ผีมึงไปไหนของมึงอ่ะกูอยู่นี่อีควาย
เอ้ยไอ้เชี่ย
กูอยู่นี่อีควายมึงไปไหน มาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วเอ้ยมันยังไม่มา
กูทาติดอยู่
ถ่ายอ๋อเหี้ยกูถ่ายผีไม่ติดอีก
ทาติดอยู่
เข้าไปเฮ้ยกูอยู่นี่เว้ย เฮ้ยกูอยู่นี่ เฮ้ยกูอยู่นี่เว้ย
กูถ่ายติดแล้วเอ้ยกลับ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 
เฮ้ยกูอยู่นี่ กูอยู่นี่เอ้ยกูถ่ายผี
กลับปะนะกูถ่ายติดละรูปนึง
ไอ้เหี้ยกูถ่ายได้แค่นิดเดียวเองเนี่ย ถ่ายได้แค่นิดเดียวเองเอาไปครับ
น่าเห็นไหมน่ะพวกกูชอบไอ้เหี้ยผีผู้หญิงอ่ะ
แค่ถ่ายแค่นิดเดียวเอง เย็ดตูดได้ไหม
อ่ะปล่อยมันนอนเล่นกับผีไปแล้ว
ไม่ได้มา
เอาเหลือศูนย์ว่ะมีคนเหลือ0 1 EA มาดูกราฟกันดีกว่าว่ามันจะปี๊ดแตกไหมผีอะ มาดูกันดีกว่าว่าติ่งถ่ายอะไรได้ ไหนวะ ไอ้เหี้ยกูคนเดียวจะไม่ได้ถ่ายติดผีอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยฝากกดตัวบีไว้กดตัวบีไว้กดตัวบีค้างไว้ ให้แม่งโดนให้แม่งโดนให้แม่งโดนผีหลอก เอ้ยแชมป์เว้ย มาแล้วแชมป์
เอ้ยเอ้ย
มาแล้วเฮ้ย
เอ้ยผีลากยาวเลยเฮ้ย
มายังเฮ้ย มายังไอ้แชมป์มึงตายยัง
เฮ้ยทำไมกล้องเจ๋งไม่ถ่ายติดผีวะเฮีย อ้าว
วิญญาณผีหาย
เอามาแล้วเหรอโอเคยังไม่ตายใช่ไหมงั้นรีบกลับมารถเลย เขาถ่ายจนจะไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วเนี่ย เจ๋งมึงรู้ไหม ไอ้ที่กูดูอะภาพมึงอะไม่มีภาพกูไม่เห็นผีภาพเลยยกเว้นแต่ภาพกูถึงแม้มันจะถ่ายติดนิดนึงก็ตาม มันต้องอยู่มุมนั้นจริงๆอะมันถึงจะไอ้นี่ไงนี่ไงเนี่ยหน้ากล้องเลยหน้ากล้องไอ้หน้านี่เลย
แชมป์มาแชมป์มา
เฮ้ยเมื่อกี้กระพริบยังไฟฉายยังกระพริบอยู่
มันถ่ายไม่ติด
วิญญาณยังอาฆาตอยู่
กูถ่ายติดผีแล้วแชมป์เลย มึงจะถ่ายอีกหรือไงแชมป์
โอ้ยพอเธอจะอยากเล่นไอ้นี่อื่นละ
ถ่ายแล้วนะ
เออลืมไปออกได้แล้วเนาะ เอเอ เอเอเดี๋ยวพี่เอ เอ ไปเฮียไป ก้อนแก๊งไอ้เฮีย เออ